ก็สวัสดีนักเรียนทุกๆท่านเลยนะครับ พบกับภาษาไทยกับครูแบงค์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้าลาดหญ้าวิทยานะครับ ตอนนี้พบกับเรื่องสระอู เจ็ดจุดศูนย์ นะ เดี๋ยวเรามาพบกับบทเรียนกันเลยนะครับ สระอู ความเดิมจากตอนที่แล้วนะ สระอะไรลูก สระอุ ดูปากตามครูนะ สระอุ ปากเสียง เสียงจะสั้น อุ แต่สระนี้จะไม่เหมือนสระอุแล้ว นั่นคือสระ อู เสียงจะยาวกว่าและออกเสียงรูปปากเหมือนกัน แต่ออกเสียงได้ยาวกว่า อู ออกเสียงตามครูนะ อู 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 โอเคนะครับ สระอูจะเหมือนสระอุเลยตรงที่ว่าจะอยู่ด้าน ล่างของพยัญชนะเสมอเลยนะครับ ไม่มีสระอูไปอยู่ด้านบนแน่นอน นะครับ สระอูจะมีรูปร่างเหมือนตัวบอใบไม้ แต่มันจะเล็กกว่าและอยู่ด้านล่างของพยัญชนะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ คำแรกคำว่า กอไก่ บวกกับสระอู จะได้เป็นคำว่า กออู กูนั่นเอง กออูกูนะครับ ใช้เป็น คำแทนแทนตัวเราในสมัยพ่อขุนราม และกับเพื่อนที่สนิทแต่นักเรียนยังไม่ควรใช้เนาะเราใช้คำว่าเรา ฉัน ประมาณนี้ เราจะได้เป็นเด็กที่สุภาพพูดกับผู้ใหญ่ไม่ติดคำว่ากู นะครับ มันจะดูไม่เหมาะสมนะ เรา ไว้ใน วัยที่เราควรใช้กับเพื่อนกับ พี่น้อง กับคนที่เราสนิทใจนะครับ คนที่เราคนที่เขาสามารถอนุญาตให้เราใช้คำว่ากูได้นะครับ นักเรียนค่อยใช้เนาะ ตอนนี้ยังไม่เหมาะสมเนาะ ให้ใช้คำว่าเราแทนไปก่อนจะน่ารักสมวัยนะครับ ต่อไป คำว่า คอควายคอ บวกกับสระอู เป็นคออู คูนะครับคำว่าคูเนี่ยไม่ใช่คำว่า ครูแบบนี้นะคอควาย รอเรือ สระอู ครูแบบนี้จะหมายถึงตัว ผู้สอนหรือครูเนี่ยครูเนี่ย จะอยู่ตรงชื่อครูเห็นไหม ครูเนี่ยครูตรงนี้ จะใช้คำว่าครู แต่ครูที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้ที่ครูสี่เหลี่ยมวงกลมให้ตรงนี้ครับ หมายถึง คู คูน้ำ หรือคลองที่มีน้ำนะ คูน้ำ คูน้ำเนี่ยจะเป็นลักษณะของ คลองที่ มนุษย์ทำขึ้นมา หรืออาจจะเกิดทำธรรมชาติแต่มันจะเล็กๆ คูน้ำประมาณนี้นะ ข้างบ้านใครมี ชอบไปเล่นน้ำจะเรียกว่าคูน้ำหรือคลองลำธารอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไป จอจานบวกกับสระอูเป็นจออู จู จออู จู นั่นเองนะครับ สังเกตนะครับ สระอุเนี่ยหัวของสระอุเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ตรงกับ ก้นของจอจาน แต่สระอูไม่ใช่สระอูจะมีท้ายก็คือเหมือนบอใบไม้ก็คือตัวนี้ นี่คือท้ายของสระอู จะอยู่ตรงกับท้ายของพยัญชนะที่มาประกอบด้วยเช่นท้ายของจอจานจะอยู่ตรงนี้ ท้ายของสระอูจะอยู่ตรงนี้จะตรงกันนะลูก ตรงกันเลยตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตัวต่อไป ต่อเต่า ต่อเต่าบวกกับสระอูเป็น ตออู ตูนะลูกตูตออูตูอ่ะสังเกตว่าท้ายของต่อเต่า เมื่อเราเขียนหัวแล้วนะเราเริ่มจากหัวนะลูกหัวม้วนลงมาจบหัว แล้วเราโค้งไปตามรูปของหัวแล้วต่อเต่าต้องมีอะไรลูกหยักหรือหัวแตกนั่นเองอ่ะหยักบนหัวของครอบในตัวหัวของพยัญชนะแล้วลงมาจบที่ท้ายพยัญชนะ สระอูก็เหมือนกันเริ่มจากหัวไปจบที่ท้ายพยัญชนะจะเดขึ้นด้านบน สังเกตว่าท้ายของสระอูเนี่ยท้ายที่ครูสีสีไว้ตรงนี้นะลูกจะตรงกับท้ายของ พยัญชนะต่อเต่าเลยนะซึ่งตัวที่มี พยัญชนะตัวที่มีท้ายแบบนี้สระอูเมื่อสระอูไปประกอบนะลูก สระอูจะเอาท้ายไปตรงกับท้ายของพยัญชนะเสมอ นะไม่เหมือนกับจอจานเมื่อกี้นะลูกท้ายกับพยัญชนะเนี่ยจะตรงกันเสมอ นะหลักการจำแบบนี้นะลูก แล้วสระอูเนี่ยจะมีลักษณะเล็กกว่าพยัญชนะด้วยจะเล็กกว่าประมาณ หนึ่งส่วนสามเลย นะเล็กกว่าประมาณหนึ่งให้มันสวยงามลูกเวลาเขียนไม่ใช่ต่อเต่าแบบนี้ แต่สระอูทำไมลูก ตัวใหญ่กว่าเลยหรือตัวใหญ่เท่ากันเลย อย่างนี้ก็ไม่เอานะ ตู้นะลูก <laughs> โอเคต่อไปคำที่เจ็ด ปอปาบวกกับสระอู ปออู ปู รู้จักปูไหม เออปูก็คือ สัตว์น้ำชนิดหนึ่งนะครับที่มี กล้ามเนี่ยปูปูนีปูนีปูนีงี้ใช่ไหม อ่านักเรียนหลายคนคงรู้จักนะครับปู แต่บางคนก็ยังไม่เคยเห็นตัวเลยนะปู ครูจะวาดให้นะครับ แบบนี้นะ ปูจะมีกระดอง นี่ ปูจะมี หลายขาเลยแปดขา อ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับปออู ปูนั่นเอง ต่อไปคำนี้ มอม้า มอบวกกับอูเป็นมออู มู นั่นเองนะลูก มออู มู นะครับ ฝึกออกเสียงด้วยนะครูออกเสียงแล้วนักเรียนออกเสียงตามด้วยนะลูก มออูมู ต่อไป อ่า ตัวอะไรลูกสอเสือต้องแม่นแล้วนะเริ่มแม่นแล้วนะ สอเสือบวกกับสระอูสออู สูนั่นเองเห็นไหม ท้ายของสอเสือ ตัวนี้ไม่เรียกท้ายนะลูกตรงนี้เรียกหางนะ อย่าไปมองมัน ท้ายที่อยู่ด้านล่างแล้วกันนะ ท้ายของสอเสืออยู่ตรงนี้ จะติดกับท้ายของสระอูเลยเห็นไหมที่ครูขีดเส้นเหลืองๆให้อ่าสังเกตนะลูก สออู สูนั่นเองคำสุดท้าย นี่ รอเรือ มาบวกกับสระอูเป็น รออู รูอ่ะรู รูมีหลายแบบเลยรูปูใช้ได้ รูงูใช้ได้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> รออู รูอ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องสระอูนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ก็ให้นักเรียนเอาสมุดภาษาไทยขึ้นมาแล้วเขียน นะครับคำที่ครูให้เป็นตัวอย่างตั้งแต่คำแรกเลยนะฝึกเขียนสระและพยัญชนะให้ถูกต้องตาม ภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวจะมีภาษาไทย ให้ดูเนี่ยเป็นตัวอย่างนะนี่พยัญชนะสระและ รวมกันเป็นหนึ่งคำแบบนี้นะเขียนให้เป็นแบบนี้นะเขียนแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูใน ไลน์กลุ่มนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพและผู้ปกครองนะครับดูแลนักเรียนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ